โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยคุณยายว่า ลูกก็ได้มีสติขึ้นมา ลูกก็มีสติขึ้นมาตอนที่คุณยายว่า มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยคุณยายว่า ใช่ค่ะ มันมีก็ โอ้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 ค่ะ ฝันร้ายหรือเปล่าพวกเราก็เป็นห่วงลูกใช่ค่ะ ต่อไปลูกสวดมนต์นะ สวดมนต์ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวดมนต์ทำสมาธินะจะได้ไม่ฝันร้ายนะคะ จะได้ไม่ฝันร้ายนะคะ นั่นไง มีใครมานั่นน่ะ มีใครมานั่นน่ะ นั่นใครนั่น
ปิดแอร์ไหม
น่ะ ปิดแล้วครับ
ปิดแล้วมัน
เออนั่นแหละมันไม่งับแม่ก็บอก
เดี๋ยวมันก็งับค่ะ
เดี๋ยวก็งับอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันก็งับเป็นระบบทำความสะอาด
จอนจอนจอน